ท่านผู้ชมเนี่ยผมปล่อยมาแล้วเอ้ยไอ้ใครขอบใจมากที่ปล่อยฉันฉันจะกินแกดูซิว่ามันจะรอดไหมนี่ผมใช้ step นี่โดดหลบเลเซอร์นะครับนะพวกมันตามผมมาไม่ได้หรอก เป็นไงล่ะฮะ นี่แหละแผนล่อเสือออกจากถ้ำโคตรเจ๋งอะ แม่งคาแต่โม เอาล่ะทุกคนสวัสดีตอนนี้ฉันคือ Sonic งงไหมว่า Sonic ยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ตัวสีฟ้าด้วยตัวสีขาวนี่แหละแบบเวอร์ชั่นข่อยแล้วตอนนี้ฉันก็อยู่ในด่านการวิ่งเร็วของ Sonic ซึ่งฉันจะต้องไปเอาธงสีเขียวตรงนั้นให้ได้แต่การที่ฉันจะไปเอาฉันจะต้องผ่านด่านในพวกนี้ก่อนนี่ อะไรวะเนี่ย ด่านบ้าอะไรวะเนี่ยไหนขอดูแบบก่อนดิ มันให้กูวิ่งโค้งอ่ะวิ่งโค้งอ่ะกูจะวิ่งโค้งได้ยังไงล่ะเกมมันวิ่งโค้งไม่ได้นะครับนะโอ้โหอีกเยอะเลยอ่ะเอาละมาวิ่งโค้งนี่วิ่งโค้งนี่วิ่งโค้งโอ้โหวิ่งยังไงล่ะ ตัวกูเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเฮ้ยมาโถเฮ้ยเฮ้ยเอาละฉันเป็น Sonic แล้วสมมติว่า วิ่งโค้งแล้วกันอันนี้คืออะไรอุ๊ยจะปะเจ้าเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ่ะเอาละอ่ะชิวๆอันนี้ชิวๆนะครับนะผ่านด่านแบบเวอร์ชัน Sonic วิ่งโคตรเร็วอ๋อจ้า นี่โอ้ชนแรกนี่ตัวฉันนี่โคตรเร็วบอกไว้เลยฟิวฟิวโอ้โหเร็วเกินนะครับ Sonic เอาละเอาละมีอะไรอีกไหมอันนี้คืออะไรปึ๊บโอเคคืออะไรวะ คืออะไรท่าน คืออะไรโอ้ยห้ามโดดนะเว้ยอย่าโดดนะเว้ยโดดนี่คือตายแน่ๆเลยดูทรงแล้วอาจ้ะโอเคเอาละเราจะใช้ความเร็วของเรานะครับให้เป็นประโยชน์ความเร็วนี่โอ้โหโคตรเจ๋งเอาละอันนี้คือยังไงวะต้องโดด โดนพัดตายไอ้ตะกี้โอ้ยเร็วเกินไอ้ตะกี้คืออะไรอ่ะนะครับนะคือพัดลมเหรอปึ๊บ แม่งเอ้ยกูวิ่งเร็วเกิน ผมควบคุมความเร็วตัวเองไม่ได้นะครับดูดิมันเร็วมากเลยนะฮะโอเคเอาละปึ๊บนี่โดนอยู่ดี เฮ้ยแม่งเล่นยากเว้ย อึ๊บนี่ โอเคอันนี้ผมคิดว่าผมต้องนั่งนะใช่ไหมปึ๊บนี้โอเคเอาละรอดเว้ยเฮ้ย ต่อมาอันนี้คืออะไรบันไดเหรอเราต้องไปยังไงผมคิดว่าผมไปได้นะผมเร็วพอนะครับ1 2 3มันจะแอะ เร็วเตี่ยมดิเอาละด่านนี้เราต้องผ่านยังไงเราต้องกด slow ไหมนะครับ Sonic คุณคิดว่าในระหว่างที่มันวิ่งเร็วเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเห็นภาพเป็น slow หมดไหมเป็นไปได้นะผมว่าเอาละผมจะลองกด slow เลยนะครับนะใช้พลัง Sonic slow โอเคเอาละจังหวะนี้แหละว่าจะแอะ หมดสภาพเอาละท่านผู้ชมก็น่าจะว่าแบบว่าเอ้ยทำไมพี่ไข่โง่จังมีบันไดขึ้นทำไมไม่ขึ้นก็เพราะว่าพี่อยากลองพิสูจน์ตัวเองนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่ต้องทำยังไงเนี่ยโดดไปเหรอว่าจะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันมีปืนยิงด้วยเราต้องรีบวิ่งไปเลยนะครับ เฮ้ยบ้าบอมากตะกี้นะครับปึ๊บโดดไปปึ๊บโอเคเอาละหมอบปั๊บจากนั้นใช่ไหมปึ๊บมาอยู่ตรงนี้แล้วจากนั้นฉันก็ตกไงล่ะไอ้บ้าผมว่าเราต้องกด slow แหละเพื่อเห็นมุมมองที่มันเล็กแคบลงนะครับนี่ผมต้องมาอย่างนี้โอ้โห กูจะหลบได้ไหมเนี่ยบ้าบอมาได้จับบ้าไม่ได้ตกแอะกูตาย มาเอาละท่านผู้ชมมาแล้วนี่โอ้โหนี่โอ้โห นี่กูโดดครั้งเดียวเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเข้าเส้นชัยก่อนนะครับนะ เดี๋ยวไปเจอนั้นอีกนะครับยิ่งยิงไกลอยู่นะครับไอ้ลูกบาศก์เนี่ยนะฮะอันนี้คืออะไรนะครับนะโดดข้ามระเบิดผมบอกเลยว่าผมเร็วกว่าระเบิดนี่เอาโดดกูมาไหนเนี่ยเอา อะไรวะเอาสู่ความวันไกลโพ้นไปเฮ้ย อะไรวะตะกี้ขอใหม่นี่ตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมต้องอยู่ตรงไหนอ๋อเอาโดดแหละกูโดดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยงั้นผมจะต้องโดดจากตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะใช่นะนี่โอเคเข้าท่าปั๊บโอเคดีโอก็จะประจับดีไม่ได้แอบทะเลาะ อะไรวะบันไดมีบันไดที่ตายได้ด้วยเหรอ โอเคงั้นก็นี่โดดไปเลยโดดไปอีกแล้วมึงโดดมาทำไมตรงนี้เฮ้ยเอากูกลับบ้านไอ้บ้าเอ้ยเอาละมาผมจะนี่โดดมาอย่างนี้นะครับนะฟืบจากนั้นเสร็จฉันก็ปึ๊บมาอย่างนี้ปั๊บนะห้ามโดนบันไดสีแดงใช่ไหมได้นี่ฉันจะไม่โดนโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอเคสโลนิดนึงนี่ทำให้ฉันเห็นมุมมองง่ายขึ้นนี่เฮ้อโอเคผ่านแล้วจากนั้นอันนี้คืออะไรกับดักแน่ๆดูทรงแต่ไม่ต้องห่วงไอ้ข่อยกระโดดข้ามแม่มเลยอ้าวเฮ้ยมันไม่ให้โดดเว้ย กูปิวเลยนะครับสุความวันนั่งไกลโพ้นอีกแล้วแม่งผลักออกเลย อ่ะเอาละ ผมว่าตรงนี้มันมีกับดักว่ะนะครับเราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับนะเราจะต้องกระโดดสีขาวอยู่แน่ๆเลยดูทรงแล้วเอาละมา1 2ฮึบ อึ๊บปิวเหมือนเดิมไอ้แม่ย้อย เนี่ยนี่อึ๊บ กูเด้งอีกแล้วกูอยากกลับบ้าน ไม่ได้การแล้วไงเปิดโปรแม่มเลยนี่กระโดดข้ามอย่างนี้แม่มเลยนะครับกูไม่ผ่านแล้วด่านอย่างเงี้ยนะครับบ้าบอจะให้ผมผ่านด่านอย่างนี้ยังไงนะฮะ อ่ะเอาละต่อมาอันนี้คืออะไร ต้องผ่านรถเหรอโอ้ผมเร็วซะยิ่งกว่ารถจะเคลื่อนผมทันอีกดูดิดูดิดูดิรถมันทำบ้าอะไรของมันวะนะเอาดูนะผมสามารถวิ่งวนเป็น2รอบจนกว่ารถจะมาถึงตัวผมซะอีกดูดิผมวิ่งวน2รอบแล้วนะครับรถยังไม่มาตัวผมเลยนะฮะเอารถมันเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้นะครับอันนี้คืออะไรโอ้ย อ้าวชิบหายโอ้ยนี่โดดข้ามแม่มเลย กด slow ปั๊บโอเคมาเราต้องใช้ความเร็วนะครับนะเพื่อนี่ slow motion ปั๊บโอเคห้ามโดนเด็ดขาดโดนคือตายโอเคอันนี้สีแดงห้ามโดนนะฮะเราจะกระโดดข้ามไปอึ๊บนี่ทีเดียวจบนะครับต่อมาให้เลือกประตูนะครับโอ้โหแล้วมันไม่มีธงสีเหลืองให้ปากเหมือนตรงนั้นด้วยก็คือถ้าผมตายผมต้องไปเกิดรุ่นใหม่อ่ะงั้นเอาเป็นอ่ะ กูยังไม่ได้เริ่มโดดเลยโอ้โหตาย โอเคจากนั้นเราเลือกประตูนี้แล้วใช่ไหมงั้นเอาประตูโอ๊ยจะป่า คือตายประตูไหนก็ได้เนี่ยไม่ไหวแล้วเว้ยไอ้ข่อยเอา IQ ตัวเองมาใช้ละนี่ใช้ทักษะตัวเองละไม่ได้การละช้าเกินไปแล้วนี่เขาเรียกว่าเปิดโปรเปิดโปรเปิดโปรนี่เปิดโปรแม่มเลยดิเปิดโปรดิเขาเรียกว่าเปิดโปรไม่ใช้ประตูแม่มแล้วดิเขาเรียกว่าทำลายขีดจำกัดตัวเองนะครับนะ เขาเรียกว่าโอ๊ย ใช้ IQ แอะกูตาย โอ้ยกูเริ่มใหม่อีกแล้วแม่งเอ้ยนี่ ไปแบบรวดเร็วแต่ต้องกด slow นะครับผมย้ำเลยนะครับถ้าเล่นด่าน Sonic คือคุณจะวิ่งเร็วมากจนควบคุมตัวเองได้โคตรยากนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องเล่นกด slow ด้วยนะครับนี่กระโดดข้ามไปเลยทีเดียวโว้ โอเคเอาละโอเคมาจากนั้นเสร็จฉันก็อันนี้คืออะไรอะเราต้องกระโดดข้ามใช่ไหม ที่จริงผมกระโดดข้ามได้เลยนะแต่ผมอยากเล่นกับเกมว่ะผมอยากรู้ว่าคนสร้างมันจะ ปึ๊บ อย่าบอกนะมันพังหมดปะพังหมดทุกอย่างปะ ใช่ปะปึ๊บนี่พังน่าจะพังหมดทุกอันนะผมว่า โอ้โหเดี๋ยวเขาเรียกว่าโชว์ความเร็วนะครับนะความเร็วเหนือเมฆฮึบปะเชิบฉันเร็วยิ่งกว่าอะไรซะอีกเร็วจน ไม้พังไม่ทันนะครับปั๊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 บนี่เฮ้ยเร็วจริง นี่โอ้โหโคตรเจ๋งนะฮะโอเคต่อมาอันนี้คืออะไรนะฮะเราต้องตั้งใจดูดีๆนะครับผมคิดว่าน่าจะมี ไม้สักอันหักอย่างแน่นอนเอาละผมจะใช้ความเร็วกด slow motion เพื่อนี่อึบปะจับนี่ คืออะไรวะเนี่ยทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคเอาละอันนี้คืออะไรวะเฮ้ย คืออะไรเฮ้ยระเบิดระเบิดอุ้ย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 รีบวิ่งไปดีกว่านะครับโอเคได้แล้วธงสีเหลืองนะครับต่อมาอันนี้คืออีหยังนะครับ คืออะไรอุ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าสังเกตดีๆมันมีระเบิดดักอยู่นะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นโอ้ยชิบหายโอ้ อ่ะนี่แหละเกิดจากความลน สารอะดรีนาลีนหลั่งให้ตัวผมนั้นวิ่งเร็วแล้วแหละพลัง Sonic มา ป่าแล้วครับกระโดดไปทีเดียวนะครับโต้มผ่านเลยนะครับ ไม่ต้องเว้นช่องอะไรทั้งสิ้นนะครับนะโอเคเอาละต่อมาอันนี้ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าเหมือนมีคนจะรอตุ๋ยแล้วนะครับอ่ะผมเอาอันนี้แล้วกันจะมาจับระเบิดโยนใส่แม่งเลยดีดีดีมึงจะตุ๋ยกูใช่ไหมดีเอาไปโต้มตายนะครับตายทั้งแก๊ง เลิกตุ๋ยกูยังนะครับโอ้ฉันเลิกตุ๋ยแล้วแม่งเอ้ยไม่น่าซ่ากับไอ Sonic เลยนะครับเป็นไงล่ะ ชอบใจไหมแล้วนี้ผมไปยังไงวะเนี่ยผมต้องกระโดดปะฮึบ คือยังไงฮึบโอเคมานี่ตายหมดนะใครพวกนี้เรียบร้อยเจอ Sonic เจอ Sonic ไอ้พวกนี้ต้องเจอ Sonic นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย ทำอะไรได้เนี่ยคืออะไรอ๋อผมต้องเดินตรงมานะครับนะ ไม่งั้นโดนพวกนี้กินเข้าใจแล้วอ่ะเอามาอีกทีนึงนะครับนะคราวนี้ผมจะเล่นตามเกมมันนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยเสียวดิมันมีระเบิดเยอะเกินโอ้ยเสียวดิโอ้ยเสียวดิ โอ้ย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 โอเค ผ่านมาแล้วจากนั้นฉันก็แค่ต้องหมอบนะครับเราก็แค่ต้องหมอบแล้วก็โดดไปนิดนึงให้ตัวเองเกาะอยู่ด้านบนแล้วก็เดินค่อยๆเดินไปนะครับเว้ยแพ่งเลย
กูจะกินมึงไอ้ไข่อย่าตกมานะเว้ยไอ้ Sonic ไข่
ฉันไม่ตกหรอกตกก็โดนตุ๋ยดีไปแล้วเว้ยเฮ้ยไม่หักไม่หักโอเคโอเคเอาละโอ้ยรอแล้วนะครับนะ
แน่จริงแกก็ออกปล่อยเอาฉันออกมาสิไอ้บ้าเอ้ย
ท่านผู้ชมครับปล่อยมันดีไหม
ปล่อยก็ได้นะครับนะไหนจะลองปล่อยมันดูดิ
ดูซิพวกมันจะเก่งอย่างที่พวกมันพูดไหมนะครับนะอ่ะปล่อยมันดิอ่ะปล่อยแม่มเลยอ่ะท่านผู้ชมนี่อ่ะผมปล่อยมาแล้ว
เอ้ยไอ้ไข่ขอบใจมากที่ปล่อยฉันฉันจะกินแก
อ่ะดูซิว่ามันจะรอดไหมนี่ผมใช้ step นี่โดดหลบเลเซอร์นะครับนะพวกมันตามผมมาไม่ได้หรอก เป็นไงล่ะฮะ นี่แหละแผนล่อเสือออกจากถ้ำโคตรเจ๋งอ่ะ แม่งคาแต่โม อ่ะเอาละครับต่อมาผมจะลองใช้ทักษะแบบคนปกตินะครับก็คือกด slow นะครับนะปึ๊บแล้วก็ กระดึบกระดึบกระดึบไปนะครับดูซิว่าพวกมันจะรอดมาหรือเปล่าไอ้ไข่
ดีมาให้เราจับซะดีๆเพื่อจะฆ่าแก
โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้จ้าโอ้ แม่งโดนตัวมันเลยตายเอาล่ะผมไม่เล่นกับพวกมันแล้วนะครับนะปึ๊บปั๊บทีเดียวโอเค อ่ะ
แหมมาให้เราจับซะดีๆซะบักขำน้อย
โอ้โหใครหำน้อยวะเฮ้ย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 โอ้ย อ่ะไม่เล่นแล้วนะครับผมจะต้องผ่านด่านแล้วเอาจริงเอาจังนะครับนะอันนี้คืออะไรอ่ะผมจะต้องพุ่งตรงไปอย่างเดียวใช่ไหม โอ้โห โคตรเสียวซ่านนะครับอย่าบอกนะพวกมันอย่าบอกนะว่า
แม่งตามมาอีก
เอาละอ่ะโดมิโนอ่ะมึงชนโดมิโนไปว่าจะ นั่นแหละโอ้โหจากนั้นแหละโอ้โห โดมิโนระเบิดนะครับ อ่ะขอใหม่อีกทีนึงนะครับนี่มาวิ่งมาเลยอยากกินฉันนักใช่ไหมมาเลยดิตามฉันมาไอ้พวกบื้อนี่เอาละมาพอมันตามมาสักพักปึ๊บปึ๊บมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วจากนั้นก็ปึ๊บนี่เอา snow นี่อันนี้ระเบิดมาเลยรอมันตูมเอาโดนกูด้วยนะครับ แรงเกิน เอาละท่านผู้ชมมันอยากกินนักผมนักชักมากใช่ไหมนี่มาเดี๋ยวได้รู้เรื่องเดี๋ยวได้รู้เรื่องมา ร่อมันมาเลยมา ดิมาดิมาดิโอเคมาไดมิโนไหลไปปุ๊บจากนั้นเสร็จผมกระโดดหนีแม่มเลยดิตูมเป็นไงล่ะปิวไม่รอดนะครับเจอ step ดีเข้าไปนะครับโอเคที่เหลือก็เอ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะว่า มันมีตัวหนึ่งชนเฮ้ยไอ้นี่แม่งรอดได้ไงวะมันมาชนกำแพงที่ผมอันนี้เฉยนะครับนะ อ่ะเอาละต่อมาอันนี้คืออีหยังเฮ้ย นี่ยากนะเนี่ยผมจะผ่านได้ยังไงเนี่ยต้องกระโดดทีเดียวปะหรือว่า ยังไงนะครับอ่ะลองดูดิผมจะเปิดกด slow ไว้นะครับแล้วก็โดดไปเลยปั๊บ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 โอ้ยจะนี่ถึงเลยนะครับครั้งเดียวชนะนะครับ แล้วถ้าสมมติผมไม่กด slow ทำไงวะเนี่ยนะครับผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีทาง เอาละท่านผู้ชมทั้ง map ก็มีแค่นี้แหละนะครับนะโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยด่านของ Sonic นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดู map ที่2กันต่อเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้างนะฮะโอเคเอาละไปดูกัน เอาละครับต่อมาด่าน Sonic ต่อไปนะครับซึ่งก็โอ้โหผมเดินเล่นได้เลยนะครับนะดูด่านได้เลยนะครับโอเคเอาละแต่ผมจะเล่นตามที่เขาสร้างไว้นะครับนะอันนี้มีอะไรมีเก็บแต้มด้วยเว้ยเฮ้ยแต่แต้มแม่งเป็นอิฐกำแพงนะครับนะ <laughs> โอเคเอาละนี่ชนไปดิปับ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 ถ้าเก็บจริงๆในเกมมันน่าจะมีเสียงติ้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 งนะครับนะเอาแหละนี่คืออะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้ผมขับรถ วนน่ะเฮ้ย เอาจริงดินะครับอ่ะโอเคก็ได้นะครับปึ๊บ คืออะไรผมวิ่งวนได้เหรอวิ่งได้ไหมโอ้ไม่ได้นะครับนะบ้าบอเฮ้ยแต่ผมโดดโคตรสูงเลยว่ะนะครับนะในเกมคือให้เราโดดสูงมากนะครับโอเคปึ๊บคนสร้างก็ได้ตั้งไว้นะครับปั๊บโอเค ปั๊บ ปั๊บโอเคจากนั้นก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีแต้มให้เก็บจากด้านบนด้วยนะครับที่เหลือนี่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  นี่โอเคนะครับแล้วเราก็จะมุดไปอุโมงค์ด้วยนะครับนะดูซิมันจะพาเราไปไหนนะฮะเอาละ1 2 3สู่ความวันไกลโพ้น ช่วยด้วย กูไม่น่าลงมาเลยโอเคนะครับนะรู้สึกว่าจะผ่านถูกต้องแล้วนะครับโอเคเอาละมาปึ๊บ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 อันนี้คืออะไรนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องดูจังหวะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเคจากนั้นก็ปึ๊บ แล้วยังไงต่อ แล้วทำอะไรอันนี้คืออะไร อ๋อที่ว้าไปปึ๊บเก็บคะแนนอะอะไรวะเดี๋ยวก่อนอึ๊บ อึ๊บเอ้าอะไรวะอึ๊บอ่ะโอเค แล้วยังไงต่อ แล้วทำไมกูไม่โผล่นั่นเอ้า เอ้า โอเคก็ได้ผมสงสัยผมต้องโดดตรงนี้นะครับนะใช่ปะปึ๊บนี่เฮ้ยเจ๋งว่ะอุ้ยอ่ะ กูตายอะไรเนี่ยเฮ้ยมันผ่านยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บนี่ฉันโผล่มาแล้วแล้ว แม่มเอ้ย โอเคโอเคมา อ่ะโอเคโอ้ยมีด่านเพียบเลยเว้ย ตอนนี้ผมเริ่มสับสนกับไอ้จุดวาร์ปแล้วเนี่ยเริ่มทำให้ผมเวียนหัวแล้วเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละเก็บแต้มแบบ Sonic ติ้ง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 อ่ะผมว่าเราวิ่งแบบเร็วๆดีกว่ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าผมวิ่งแบบเร็วๆนี่ปรับให้เราวิ่งเร็วที่สุดนะครับนะเอาละไหนดูซิแล้วก็กดเริ่มใหม่ปึ๊บปึ๊บนี่เอาละผมจะลองกดวิ่งเร็วดูนะครับทีเดียวจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วยังไงต่อ อ้าวแค่นี้เหรอปึ๊บอัพโอ้โหวิ่งโคตรเร็วนะครับปั๊บปั๊บปั๊บแล้วยังไงต่อโอ้โห แล้วยังไงเนี่ย ทำอะไรต่อวะเนี่ย แล้วต่อมานะครับนะด่านที่3เรานะครับอุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมจะลองสร้าง Sonic ดูนะครับนะนี่เอาบูมาเลยนี่เอาเป็นพวกอะไรดีนี่ดังการ Explorer นะครับนะเป็นสายบูของเราเลยแล้วก็ตัวเล็กๆเหมือน Sonic เลยนะครับนะนี่มานี่มามันจะเป็นยังไงวะมันน่าจะปวดหน้าดูนะครับไอ้พวกนี้เอาละไปพวกแกต้องวิ่งไปไอ้พวก Sonic ร่างก๊อปปี้เอาละวิ่งวิ่ง
วิ่งพวกเราวิ่งเร็ววิ่ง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 
<laughs> วิ่งโคตรเร็วอ่ะนะครับเอาละพวกเราวิ่งไปไปสินะครับนะโอเคตอนนี้นะครับโอ๊ยมันเป็นเหมือนด่านที่เราต้องผ่านว่ะนะฮะ เอาเราวิ่งไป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 อ่ะ วิ่งไปอีกวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกวิ่งไปอ่ะ วิ่งไปอ่ะจะโอ้โหกูรอดว่ะโอ้ยกูโดนอะไรวะตะกี้เอาละสงสัยผมต้องเปิดกด slow แล้วแหละไม่งั้นไม่ได้การนะครับนะโอ้ย เอาละสงสัยผมต้องเปิด slow แล้วแหละนะครับไม่งั้นไม่รอดนะครับอ่ะโอเคเอาละไป แม่งโดนทุบหัว เอาละเอาจริงแล้วนะเว้ยไม่เล่นแล้วนะเว้ยดีต้องกด slow ใช้พลัง Sonic ของผมแล้วก็หมอบปุ๊บแล้วก็กระโดดนี่เอาดีมาโหลดกด slow ก่อนนะครับมี Sonic ตัวหนึ่งนะครับวิ่งตรงนี้
ว่าไงคอยเฮ้ยฉันโคตรเร็วเลยฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้ว
โอ้นายต้องวิ่งข้ามไปนะไอ้เบื้อกอันนี้คืออะไรกระโดดไปปุ๊บเฮ้ย ตะกี้เหมือนเห็นแวบๆมีด่านมีอีกด่านหนึ่งว่ะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันเหมือนมีด่าน2ว่ะมีด่านบนฟ้าด้วยเฮ้ยไม่ใช่นะครับนะโอเคเอาละต่อมานี่คืออะไรนะครับ คืออะไรเฮ้ย มีอะไรไม่รู้สีดำๆยิงใส่ตัวเรานะครับนะคืออะไรวะเดี๋ยวก่อน อ่ะ กูตาย เอาละนะครับตอนนี้ Sonic ปิ้ว Sonic บอกเอ๊ะว่าไงโอ๊ยเอ้า Sonic แม่งชนผมตาย เอ้าแม่งหยังวะเฮ้ยไอ้บ้า Sonic แกดูหรือเปล่าว่าฉันเกือบจะมาที่นี่ได้มันนานมากแค่ไหนไอ้บ้าเอ้ยนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ทำร้ายผมนะเฮ้ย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 มึงอย่าบ้าดิเอาล่ะผมว่าเราต้องมาจัดปัญหากับไอ้เลเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับนะผมจะรีบวิ่งไปเลยนะครับแบบเข้าเส้นชัยแบบรวดเร็วนะครับเอาละรอให้มันจังหวะดีๆก่อนปึ๊บโอเคจากนั้นวิ่งวิ่งวิ่ง นี่เป็นไงล่ะฮ่าโคตรเจ๋งนะครับนะ มันต้องเจอของอย่างนี้นะครับโอ้โหซึ่งด่านนี้เป็นด่านแบบด่านตรงนะครับแล้วนี่ก็เหมือนสัตว์ประหลาดตาเอเลี่ยนยิงเลเซอร์ใส่เราแต่มันยิงเราไม่โดนหรอกเพราะเราเร็วเกินนะครับตะกี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นนี่โอ้โห Sonic สุดเท่เลยครับนะก็โอเค map Sonic ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเทาทั้งเร็วแล้วก็ map ทั้งร้ายกาจนะครับนะจะเรียกว่าร้ายกาจนะเรียกว่าเกลียดมากกว่านะครับนะ map นะครับแต่คนสร้างก็สร้างมาได้เจ๋งดีนะครับนะใช่ไหมพี่ Sonic โอ้ยใช่แล้วไอ้คอย แล้วฉันขอถามแกตรงๆนะเมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน น้องๆเขาอยากดูคอนเทนต์ใหม่ของแกแล้วไม่ใช่คลิปดอง
เฮ้ยก็ให้ฉันพักบ้างสินี่มันนานมากแล้วนะที่ฉันยังไม่ได้พักเดียขอพักช่วงปีใหม่แป๊บเดียวนะ2 อาทิตย์เดี๋ยวหลังจากวันที่ 7 ที่ 8 นายก็ได้ดูคลิปใหม่กันแล้ว
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะบาย